เคยมีคำถาม สุดท้ายแล้วฉันจะลงเอยที่
ส นะ
โอ๊ย
ใคร
พอเหอะพัดแค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้ว
ตายแล้ว พี่น้องสองคนนี้คออ่อนทั้งคู่เลยแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะทำไมผู้ชายจะต้องมา เมาฟอแฟให้ผู้หญิงแบกอย่างนี้ด้วยเนี่ย
โอ้ยนั่นสิ หนักก็หนัก หนาวก็หนาว นี่ฉันก็ใช่ว่าจะไม่เมานะ โอ้ย
โอ้ ระวังเมย์
ตายตาย โอ้ย อ่ะ โอ้ย อ้าว นี่ แล้วเอาไงต่อ
ก็แยกย้ายไปเก็บตามห้องแล้วกันเนาะ ไปเมย์ไปเก็บปะ
ฮะ โอเคโอเค
เราไปนี่นะ
เฮ้ย
เอาไป
โอ๊ย ตายแล้วโอ๊ย
นะ
เฮ้ยไหวไหมพัด เฮ้ย หลับแล้วเหรอเนี่ยไปไปไป
นี่อาร์ตพออย่างนี้ก็หายใจไม่ออกตายวันนี้มาช่วยกันเติมแล้ว
เดี๋ยว
เอาละ เก่ง เฮ้ยเหม็น ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะจะอ้วกแหละ
นี่ หน้าตาก็หล่อดีนะแต่กลิ่นต้องปรับปรุง ถอดให้ดีกว่าเสื้อเนี่ยมีแต่กลิ่นเหล้า โอ้ my god ขาวไม่เกรงใจกันเลยนะ โอ้ยไม่ ขาวมาก โอ้ ไม่ เอาละ เดี๋ยวฉันเช็ดตัวให้แล้วกัน
โอ้พัด ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอุ้ย ตัวหนักว่ะเตียงเตียงเตียงไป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  ไม่มีใครเห็นมั้ง ไม่ตื่นด้วย งั้น ขออีกทีแล้วกัน
เฮ้ย ไอ้เม
ฮะ
แกทำอะไรอ่ะแอบจุ๊บไอ้พัดเหรอ
เปล่าเปล่าแม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงอ่ะ
จริงจริงไม่ได้ทำ
เฮ้ย นั่นไงหลักฐานลิปสติกอยู่ที่แก้มไอ้พัดเบอร์นี้เลย
ไม่เมื่อกี้ไอ้พันมันเมาแล้วแม่ก็แบกมันมาใช่ป่ะแขนมันก็คล้องมาอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็สะดุดลงจุบมัน
จริงอ่ะ
จริงจริง
ทำไมแก้มแดงอ่ะ
เฮ้ยหรอ อันนา ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ
โอ้ เชื่อว่าเมย์ไม่ใช่คนแบบนั้น
ขอบใจนะที่เข้าใจอ่ะ
<laughs> แต่ว่าวันหลังนี้ก็อย่าไปแอบหาเศษหาเลยไก่พัดมันอีกนะ
บ้า แกแหละ
อะไรเอ้าหน้าแดงใหญ่แล้วอุ้ย อะไร
มันเมา จ้ะ
ค่ะ
ซ่อนรูปเหมือนกันนะจ๊ะ คนอะไร น่ากินไปทั้งตัว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ชงไม่เช็ดมาแล้ว มานี่ ขอสักหน่อยเถอะนะ
ทำอะไรของแก
เปล่าฉันก็จะเช็ดตัวให้เขาอะ
เช็ดบ้าอะไรยืนปอบผีฟ้าตกใจเขาลงมา
ก็แหมก็ฉันมาอยู่ที่นี่ต้องเป็นปีๆอ่ะฉันก็มี feel แบบอยากจะกินของไทยบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ทะลึ่งแกนี่เมาแล้วทะลึ่งไม่เลือกเลยนะออกไปเลยไม่ต้องทำแล้วไปไปไป ชิว
ก็ได้ งั้นแกเชิญเช็ดตัวคุณนุดลต่อแล้วกันนะ
ไปได้แล้ว เฮ้ย ต้องเป็นเราที่มาเช็ดตัวเองเนี่ย บ้า เฮ้ย จะทำยังไงเนี่ย มาไม่เคยเช็ดตัวใครเลย
ตอนหลับปุ๋ยนี่ก็ดูเหมือนเด็กเลยเนาะ ดูไปแล้วนี่ คุณก็ไม่น่าจะเป็นคนที่ชอบดุชอบออกคำสั่ง
อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้มรอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั้นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอสิ่งดีงาม ที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ
ไม่เอา นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ย อีบ้า เฮ้ย พอไม่ทำแล้วเปลี่ยนเสื้อให้ดีกว่า เฮ้ย โอ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีส่วนในรูปสลายนะ โอ้ย เฮ้ย เปียกแฉะขนาดนี้ก็ ต้องเปลี่ยนเสื้อทั้งกางเกงแล้วมั้ง อ๋อ
เธอคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับฉัน
รักแท้อยู่ไหน บอกฉันที